นี่พี่เปลี่ยนแล้วเหรอครับ
อะไรนะ
เปลี่ยนสีแล้วเหรอครับเนี่ย
เปลี่ยนแล้วน้อง
โอ้ ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
สีดำด้าน สวัสดีคนดูนะครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ โอ้เชสโอ้เชส สวัสดีทุกคนนะครับ donate หน้าโปรไฟล์นะครับสวัสดีทุกคนนะใครที่เข้ามาใหม่ขอเบอร์ดิจอร์ด ว่า ประเด็นน้องเองมีเบอร์ป่ะวะ
มีครับพี่จะไปทำอะไรครับ
สัตว์มึงเป็นลูกน้องกูไม่มีเบอร์ได้ไง
ได้ครับพี่
เวลากูแบบโดนส้นตีนมันก็ต้องมาช่วยกูด้วย
ได้ครับ
พูดมันหนักแน่นหน่อย
ได้ครับพี่
มา
ศูนย์หกสองเจ็ดสี่ครับ
ศูนย์หกสองเจ็ดสี่
ใช่ครับเป็นไงชื่อผม
เบอร์ เบอร์มึงสั้นอย่างวะ
ไอเบอร์ผม
เอาดีศูนย์หกสองเจ็ดสี่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแค่นั้นเลยครับพี่
แป๊บเดียวน้อง
อ๋อมันเบอร์พี่มันยาวจัดเลยครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
แป๊บเดียว นี่ชื่อจอช
ฮัลโหลครับโทรมาทำเหี้ยอะไรครับพี่
อ้าวไอสัตว์มันวางก่อน
ครับพี่
มึงลูกน้องกูจริงไหมเนี่ยอะไร
ใช่ครับพี่ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
จอร์จไงน้อง
จอร์จเฉย
ใช่น้อง
ๆนะครับพี่จอร์จเด็ก
เอ็งเชื่อนะ
สะเออขนมปี๊บเด็กดีครับ
ขนมเนี่ย สัตว์มึงไงเด็กดี ทำไมทำไมกูพิมพ์ไม่ได้วะโอเค เด็กเหี้ยไม่มาเฮ้ย
พี่พี่แมมชื่อตามนั้นเลยนะขนมปี๊บเด็กดี
เลขอะไรเลขอะไร เบอร์อะไรเบอร์อะไรนะ
ศูนย์หกสองเจ็ดสี่ครับพี่
ไอ้นะพูดดังๆดิ
พี่พูดกับผมปะเนี่ย
เร็วๆพูดดังๆดิ
ศูนย์หกสองเจ็ดสี่ครับพี่
กูไม่เรียกมึง
เอาอีก
ไม่หมายถึงไอ้คนโทรศัพท์ไม่เกี่ยวกับมึงไอ้ปิ๊บกูถามมึงนี่แหละ
ขอโทษครับพี่ โอเคครับพี่
ศูนย์หกสองเจ็ดสี่
เออ โอเคได้ครับพี่พูดแบบนี้
นี่อะพี่โทรแล้วน้อง ได้ยินปะ
ไม่ได้ยินเลยครับพี่
ไอ้สัตว์ เฮียเสียงหายตลอดเลย <coughs> สวัสดีทุกคนนะอ่า โอเคได้ยินไหมตอนนี้ รอ test test
อยากลงไปสักนิดจังโว้ย
อะไรนะ
เอาผมอยากลงจากรถครับกระโดดลงไปแล้วก็ให้ตุยไปเลย
ทำไมวะเองเองคิดว่า
ไปช็อตชีวิต
เองคิดว่าวันนี้มันเป็นวันที่ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ที่จริงมันก็ดีนะครับวันนี้ผมชอบ
แต่มาเจอพี่แล้วมันมันมันก็ไม่ดีใช่ไหม
ท้องฟ้าก็สวยทุกอย่างก็สวย ไม่ครับ
Bad boy bad boy and I can I do and I can I do the bad boy ลองดิ
Bad boy bad boy แล้วก็ไงนะคะผมจำไม่ได้
I can I can I do
แล้ว โอ้ร้องยากเกินครับผมร้องไม่ได้ครับเพลงฝรั่งฝรั่ง
ร้องเลยน้อง มึงจะร้องดีมึงร้องในน้ำตา
Bad boy bad boy
Can I can I do
แค่นี้แค่นั้นดู
หาปั่นพวกเบียวพวกอินเกมหน่อยจอ
โอ้เพลงอะไรครับเดี๋ยวผมไม่เคยฟัง
ได้เลยพวก
อยากเห็นคนหัวร้อน
รถไปอีกห้านาทีกรุณาขึ้นยานพาหนะก่อนเวลาหมดด้วย
ร้องพอครับพี่ร้องพอครับ
โอเคน้อง
ค่ะ
เคพี่
หลังจากนี้เราจะเป็นมันจะเป็นเรื่องจริงแล้ว
ครับ
เราจะออกปล้น
ได้ครับ
เจอใครเราหมดใช่ไหม
ได้ครับพี่
แต่เราจะยังไม่ลงมือทำก่อน
ผม
เราจะให้มันทำมาก่อนโอเคไหม
ได้ครับ ได้ครับพี่ผมมีค้อน
จริงเหรอมีเหรอ
ใช่ครับผมมีค้อน
ไอ้เหี้ยมีอาวุธเหมือนกันด้วยว่ะไอ้นี่มันเป็นลูกน้องกูจริง
ค้อนผมตีทีหนึ่งมันดังป้าบเลยนะครับพี่
เย่ชิกะป้าบชิกะป้าบป้าบป้าบเลย
พี่ก็ป้าบป้าบป้าบเลยครับพี่
เย่ชิกะป้าบชิกะป้าบป้าบป้าบเย่
ใช่ครับผม
เอ็งบอกพงบอกพ่ออย่างไรว่าเอ็งจะมาปล้นกับพี่เนี่ย
โอ้ไม่ได้บอกเลยครับพี่
เอ็งโทรบอยแก่นั่นก่อนเลย
มันเรื่องมันเซอร์ไพรส์
เอ็งโทรบอยแก่นั่นก่อนเลยเว้ย
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตี
ฮะ
เดี๋ยวพ่อตีครับ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่อยากพ่อบอกให้เป็นคนดีครับพี่
นี่เป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เป็นผู้หญิงครับแต่ว่า
เอ็งอ่า อายุอะไร
อายุสองขวบ
กูถามมึงจริงๆไงมึงอายุอะไร
อายุยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ไอสัตว์มึงไม่น่ารุ่นเดียวกูนะดูจากเสียงมึงอะ
เอ้าทำไมอ่ะอ๋ออีนี่อ๋อขอโทษครับพี่
คือมึงคือมึงอายุเท่ากูอะ
อ๋อจริงเหรอครับมึงก็เรียกมึงได้สิไอ้ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ ไอเหี้ยมึงอย่ามึงอย่ากวนตีนกูกูให้มึงไปปล้นกับกู
<laughs> ได้ครับพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
เนี่ย มึงร้องมึงร้องให้กูฟังนะ Yeah let's go
โอ้
ไม่มึงแปลกๆอะเนี่ย
แปลกๆอะไรครับพี่
เสียงมึงแบบ
อะไรอะไรครับเนี่ยเสียงพี่ว่าเสียงผมมันเป็นเหรอ
ประกาศประกาศยานพาหนะของคุณ
รออะไรอะน้อง
ภายในอีกสาม
แม่งไม่มีใครเลยวะที่เนี่ย
กรุณาขึ้นยานพาหนะก่อนเวลาหมดด้วยค่ะ
เหรอครับพี่ลองเข้าไปดูก่อนไหมไม่มีคนเลยเหรอ
เองใจเย็นดิ เองพูดมากนะเนี่ยจริงน้อง
อืมที่พูดมากกว่านะครับ
ยังไม่ได้พูดเลย
อันนี้ใครพูดครับเนี่ยมึงเป็นใคร
เอาดี
เอาดีครับ
And I cannot do and I cannot do and get the bad boy.
ผมผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้พี่เสพหรือค้าครับพี่
กูขาย
ผมก็ว่าอยู่
มึงจะดูดไหม
ไม่ดูครับไม่ดู
<laughs> แป๊บนึงนะ กูดูแอปก่อนเผื่อบินสวัสดีทุกคนนะครับ เผื่อแม่งพูดไม่หยุดเลยสัตว์ Let's go yeah มาเปล่าสวัสดีพวก Let's go Let's go สวัสดีทุกคนนะขำอะไรมาปอ <coughs> พี่ว่าโจรมันหาปล้นยากจริงเลยวะทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ คนเล่นน้อยครับพี่ ตอนนี้มีร้อยหกสิบสี่คนเองครับ
น้อยก็บ้าแล้วเนาะถ้ามันรวมกันที่พี่ตายอย่างเดียว
เอ เอโอ้โห
เอ็งเล่นโหดให้พี่ดูดิแบบว่าทดสอบการปล้นให้พี่ดูดิ
เดี๋ยวนะเอ้ยแต่ผมไม่มีหน้ากากแล้วครับพี่
เออไม่เป็นไรแล้วหน้าจริงก็เหมือนหน้ากากอะ ในเกมในเกมในเกม
เดี๋ยวครับ โอเคครับพี่โอเคได้ได้
<laughs> ล้อเล่นแม่เองก็อ้า โอ้ไม่นะ
เอาไปทิ้งบนเขาโด สองศูนย์ศูนย์ ห้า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 
เพื่องั้นพี่ทำได้ ขึ้นมาเลยเนี่ย
ไอ้พี่ไม่ต้องชุบครับ
มึงจะโดนลงทำไม
ทำไมอะผมอยากโดดลง
เพื่ออะไรเนี่ยน้องเดี๋ยวพอไปรักษาใช่ไหมเขาก็รู้ชื่อเนี่ย โอ้ยมึงนี่จงกระจอกจริงเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เลือกเคสครับพี่
ประกาศประกาศ
อะไรนะ
ยานพาหนะของคุณกำลังจะถูกลบในอีกหนึ่งนาที
ไม่เป็นไรครับรอสี่สิบสี่นาทีเองพี่ไหวไหว
โอ้ยเฮีย สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนครับ เอาเอาอะไร รถไม่ซ้ำเลยนะไอ้จอร์ดรออะไรขโมยเข้ามาเฮีย
สี่สิบสี่นาทีไหวชิวครับพี่
เออไหวชิวอยู่แล้วน้องรออะไรอะพวก เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอแล้วกันโอ้พี่จะมาปล้นนอกเมือง
แต่
มึงเสือกตายอีก
เอาผมเรียกเรียกเคสไม่ได้พี่ผมเรียกเคสได้นะ
ยาก็ไม่มี อย่าเรียกอย่าเรียกนะเดี๋ยวพี่โดนคดีอีกอุ้มฆ่าอีก
โอ้
เมื่อวานก็โดน อันนี้เองได้เรียกไหมเนี่ย
หมา ไม่เป็นไรหรอกพี่ไหวชิว
ไม่ไม่เองได้เรียกไหม
ไม่ได้เรียกครับ
โอเคถ้าเรียกก็ชิบหายอะมาเรื่องเดี๋ยวพาไป
ไหนครับประชาชนไม่เห็นสักคนหนึ่ง
จอร์จเมื่อไหร่จะมานั่งเล่นขี้ด้วยกันอีก รออยู่นะ
โคตรเท่อะ
ใครวะไปนั่งเล่นตอนไหนอะ กูไปนั่งเล่นตอนไหนวะ เดี๋ยวพาไปหาหมอโอ้ย เฮ้ดีจริง
ยานพาหนะที่จอดทิ้งได้ถูกลบเรียบร้อยแล้ว
จริงๆครับดีจริงๆ
เออ and I cannot do and I cannot do เอ็งหัวเราะให้พี่ฟังหน่อยดิ
ผมก็หัวเราะอยู่นะครับพี่
แบบเนี้ย
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยยี่สิบสองแม่งปัญญาอ่อนเหมือนกันด้วย
เออพี่แม่งปัญญาอ่อน
มึงก็ปัญญาอ่อน
มึงก็ปัญญาอ่อน
มึงก็ปัญญาอ่อนเว้ยเลย
เออแม่ง
ถ้ามึงโดนว่าเยอะๆมึงมึงจะงอมไหมวะ
งอมนิดหน่อยครับแต่ถ้าว่าแบบนี้ไม่ได้งอมเพราะว่ามันตลก
อ๋อถ้าว่านี้มันจะไม่มันมันจะไม่งอมเพราะมันตลกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ากูว่าคนโหดอะ
อ๋ององอมนิดหน่อยครับ
อ๋อ
เลิกคุยแม่งเลย
Let's go พวก
เหี้ยเจนในพวก
เออพี่
ตั้งนะ ดูแอปก่อนไอ้ไม่ชอบบินเว้ย สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับอ่า let's go yeah let's go มิน let's go yeah อ่า let's go มาปา yeah let's go
ให้มันพูดเลวโก้
ฮะ เลโก้เฮียอะไร ไหนพูด let's go พี่ฟังเลย
Let's go
yeah let's go let's go yeah
เฮ้ย
let's go
ขับรถแซงพี่ผมได้ไงครับ
เอ้ยพูดดิพูดไป
Let's go
let's go yeah come on yeah อะไร
Let's go yeah come on babe
yeah let's go let's go อะไร
อ๋อ
let's go let's go
Let's go Let's go
yeah
yeah
เอาแบบดังๆดิ let's go
อ๋อพี่ใจเย็นพี่
let's go
ผมต้องเปิดวงตะโกนมันเกี่ยวไหมเนี่ย
let's go yeah
ทำไมไมค์ผมมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอพี่
let's go พูดดิน้อง let's go
Let's go
yeah เออ let's go go วะ
yeah yeah
เอออย่างเงี้ยเวลาเจอคน
พี่ผมทำอะไรครับเนี่ย
เออมันคือภาษาเทพไป ไอเฮียกูในนี้รั่วมาละ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ yeah let's go yeah yeah come on let's go yeah yeah <laughs> yeah admin yeah let's go yeah yeah ขี้ที่จอร์จชอบเล่นไงเราจำได้เราสาบานกันเล่นขี้ด้วยกันตลอดไป
ที่ที่จอชอบเล่นไง เราจำได้ เราสาบานกันว่าจะเล่นขี้ด้วยกันตลอดไป
ขี้ยังเหม็น เกลียดกูรั่วเลยสัตว์
Let's go yeah man.
Yeah let's go yeah man yeah มาปอ let's go yeah let's go yeah มาฟัง ไอ้น้องเงียบไหมอะ
ไม่ครับพี่
เองอะไรอึ้งกับพี่เหรอ
<laughs> ไม่ครับไม่
<laughs> ขำแห้งเลย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
Let's go come on yeah อะไร มึงขำอะไร
คือถ้าพี่ดีแบบนี้ทีหลังผมไม่ขายให้แล้วนะครับ
โอ้โหกูกูก็มีของกูกูดูของกูแล้ว let's go yeah come on baby อะไร
โอ้ยผมคอจะแหกแล้วครับพี่
<laughs> ผมคิดผิดแล้วขึ้นมารถก่อนกูว่า
ใช่ครับ
เองเองมีช่องไหมเนี่ย
ไม่มีครับพี่มีครับแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ครับเน็ต ไม่ดีครับพี่
ทรงเองมันน่าจะมีช่องนะเอง
อะไรครับ
พี่ขอช่องเองเลยดิได้ปะ
อืมผมเป็นคนพูดน้อยอ่อนอะไรวะ
เฮ้ยเร็วเถอะขอช่องหน่อย
ผมเป็นคนพูดน้อยแล้วอ่อนหวานครับ
เออมึงจะหวานหรือขมก็มาเถอะ
ชื่อ ผม
ในช่องอะเอาช่องไป
ไม่มีช่องครับพี่
มึงจะพูดทำไมว่ามึงจะไม่ไลฟ์อะเมื่อกี้มึงก็เอาช่องมาดิ
ชื่อ
ชื่ออะไร
ขนมปังโรตีสาหร่ายครับ
อันนั้นช่องมึงเหรอเนี่ยพวกมึงหิวแล้ว
ใช่ครับ
กูปล้นมึงเลยแล้วกันวะเฮีย
ก้อนอะไรครับทั้งเนื้อทั้งตัวมีสองร้อยครับพี่ มีให้ยืมตั้งสองพันไหมล่ะจะได้คืน
จะพาไปหาหมอเนี่ยหุบปากซะ
ได้ครับพี่ต่อไปนี้ผมจะไม่พูด
นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้ ไหนเดช
ทำไมล่ะครับ
ไหนเดช
ถึง ไหนเดทไม่รู้ครับ
อ้าวพ่อไม่ชื่อเดชเหรอ
ใช่ครับชื่อเดทแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
รักเดชนะ
ครับจุ๊บหม้อ
ว้าว
ว้า
พ่อเดชของลูก
ว พ่อลูกของเดช
เฮีย
อืม
เหนื่อยว่ะจริงๆเลย
เหนื่อยใจจริงๆกับพี่จอร์จ
แต่กูเหนื่อยกับมึงเนี่ย เหนื่อยกับมึงเนี่ยแหละไอ้เว้ยเด้
เออ พี่จอร์จหน้าแดง ยังไงผมตั้งชื่อใหม่พี่โคตรเท่อะ กูจอร์จหน้าแดงเว้ย ยังไงพี่ชื่อ
ไม่มีใคร หลุดเลยเฮียชีวิตนี้
พี่ไม่เหนื่อยบ้างของผมทำอะไรผม
กูเหนื่อยกับมึงอ่ะ
เออผมเหนื่อยกับพี่เหมือนกัน
ไอ้เว้ยเด้
ไอเวนไอยพี่ด่าผมเหรอ ผมก็จะ
คุณหมอครับ มีคนหมดสติฮะ
ใครเอ่ย
นี่ครับคนนี้เลยครับ
คนไหนอะ
พี่ครับจะอย่า
ผมไม่เห็นคนอีกแล้วอะ
นอนซะน้องน้องอ่ะทำมือเป็นรูปตัวเอ็กหน่อย
เห็นผมไหมครับคุณหมอได้ครับอนุญาต
ยังรออยู่ที่เดิมน่ะ
ไม่เห็นศพอะ
รีบมาเล่นขี้ด้วยกันอีก
ไอสัตว์กูเล่นขี้มันตอนไหนวะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดีนะสวัสดี อะไรอ่ะไอจอร์ดมีเก้าบาทไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรเฮียเก้าบาทสิบบาทก็ไม่เป็นไรไม่เก็บเก็บเก็บไว้ก่อน <laughs> ลูกบาสเขาได้ไลค์ไหมใครคือลูกบาสวะ อันนี้อันนี้ก็มันชื่อลูกบาสเหรอ
เดี๋ยวนะไอ้แขนซ้ายลายกุหลาบไม่เข้าเวรนะ
แขนขวาลายดอกมะลิเหรอ
เออสิ
มันคือลูกบาสเหรอ
ผมนะครับ
ใครคือลูกบาสวะ
คุณทำร้าย
สวัสดีครับดิว
เอ่อราคาราคาเต็มนะ
ไอ้เหี้ยลูกน้องกูแม่งอย่างอาภัพเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไรครับพี่
สภาพไม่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 จะไหวป่าวะ
ปรับไปสามพันแล้วนะ
โอ้ใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ย
กูแปดแสนได้
แปดแสนแปดร้อยอ่ะ
เดี๋ยวน้อง
อนุมัติอนุมัติ
จะปล้นต่อสัตว์
ไปครับพี่